ในทุกๆวันก่อนที่ดวงตะวันจะฉายแสงพ้นขอบฟ้า เราจะได้เห็นพุทธบุตรวัดพุทธจามบีมารวมกันนั่งสมาธิ นำใจมาตั้งมั่น สงบนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดของชีวิต เป็นเวลาที่ได้กลั่นกาย วาจาใจของตน ให้ยิ่งสะอาดผ่องใส ส่งผลให้เป็นผู้มีความสุข มีใจที่เป็นมงคล และพร้อมจะนำความเป็นมงคลนี้ขยายไปสู่ใจของพี่น้องชาวอินโดนีเซีย บนเกาะสุมาตราที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติของขุนเขาและท้องทะเลอันกว้างใหญ่ สร้างความสบายตาพาให้สบายใจเพียงไร ก็ยังไม่เท่ากับการได้เห็นผ้ากาสาวพัสตร์ที่เป็นประดุจธงชัยแห่งพระอรหันต์กำลังขับเคลื่อนกงล้อแห่งธรรม ให้แผ่ขยายปกคลุม สร้างความสุขให้แก่พี่น้องชาวอินโดนีเซียผ่านการถ่ายทอดสดออนไลน์ทาง Facebook MBMI JAMBI ให้เขาเหล่านั้นได้เปิดประตูสวรรค์ ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเย็น กล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นแม่บทสำคัญทางพระพุทธศาสนา แม้แต่ยังไม่เข้าใจในบทสวดมากนัก แต่การสวดมนต์ด้วยใจที่เบิกบานชุ่มชื่น เปี่ยมไปด้วยความเคารพเลื่อมใสศรัทธา ก็เป็นการเชื่อมความดีให้ถึงใจ เกิดเป็นบุญกุศล เป็นการเปิดประตูสู่การสร้างบุญใหญ่ ที่จะนำพาให้ได้พบกับความสุขที่แท้จริง เมื่อสวดมนต์จนใจนุ่มนวลเป็นเบื้องต้น พระอาจารย์จึงได้นำอาราธนาศีลห้า ซึ่งเป็นบาทเบื้องต้นของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
จากผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร และปรารถนาจะนำพาทุกชีวิตให้ล่วงพ้นจากทุกข์ภัยเหล่านั้น พุทธบุตรวัดพุทธจามบี จึงมุ่งมั่นที่จะหมุนกงล้อแห่งธรรมจักรเคลื่อนหน้าไป ด้วยการนำแสงสว่างสู่ใจพุทธศาสนิกชนชาวอินโดนีเซีย จากสถิติพบว่าตลอดเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา การสวดมนต์ออนไลน์ได้ผ่านสายตาชาวอินโดนีเซีย กว่า หนึ่งแสนสี่พันสองร้อยห้าสิบเก้า คน และมีผู้รับชมทั้งหมด ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ
เสียงสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ดังออกจากใจที่ใสสว่าง ที่เปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัย ทำให้บรรยากาศรอบตัวอบอวลไปด้วยมวลอากาศแห่งความบริสุทธิ์ ที่จะสามารถขจัดทุกโศกโรคภัย สิ่งไม่ดีต่างๆ ให้มลายหายสูญได้ และปรับสภาวะของใจผู้สวดให้อ่อนโยน มีความสุข พร้อมดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางธรรม เมื่อพุทธศาสนิกชนชาวอินโดนีเซียมีสติปัญญาที่ประกอบไปด้วยใจที่ผ่องใส ย่อมเติบโตเป็นคนเก่งและดี สามารถสร้างความรุ่งเรืองให้แก่ประเทศชาติ และพระพุทธศาสนาได้อย่างยั่งยืน พุทธบุตรวัดพุทธจามบี จึงประดุจผู้นำแสงสว่างปลุกชาวโลกให้ตื่นจากความไม่รู้ด้วยพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือหัวใจยอดนักรบแห่งกองทัพธรรม พุทธบุตรวัดพุทธจามบี